เดี๋ยวขึ้นรถก่อน นี่เป็นระบบล็อก แบบรถเมืองนอกเนาะถ้ากดครั้งเดียวมันก็จะปลดล็อกแค่ประตูคนขับเราต้องกด2ครั้งนะครับหรือว่า double click ที่กุญแจหรือว่ามาเปิดที่ ตัวรถนี้ก็ได้นะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับก็เป็นตัวใหม่ ขับ4 Stormtrak อ้าว
ขับสองเพี้ยน
ตัวนี้เป็นขับ 2เดินได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็น e-shifter นะครับเป็นเกียร์ e-shifter พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction แบบครบๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่หน้าจอตรงนี้ 12 นิ้วนะครับมีเฉพาะใน Stormtrak เลยนะครับเกียร์ e-shifter สำหรับกระบะเกียร์ e-shift เนาะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ ลงหรือยัง การเตือนเข็มขัดทุกอย่างมีหมดนะครับ เบรกมือปิดเรียบร้อยเดินหน้านะครับพุ่งๆนะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง ไบเทอร์โบนะครับอยู่ที่210แรงม้านะครับ500แรงบิด
โอ้โห
โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวขึ้นรถก่อน นี่เป็นระบบล็อก แบบรถเมืองนอกเนาะถ้ากดครั้งเดียวมันก็จะปลดล็อกแค่ประตูคนขับเราต้องกด2ครั้งนะครับหรือว่า double click ที่กุญแจหรือว่ามาเปิดที่ ตัวรถนี้ก็ได้นะ ขึ้นมาอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เปิดแอร์ ตอนนี้เราอยู่ในรถ Stormtrak นะครับก็เป็นตัวใหม่ ขับ4 Stormtrak อ้าว
ขับสองเพี้ยน
ตัวนี้เป็นขับ 2เป็น Stormtrak ขับ2นะครับนี่ดูภายในกันคร่าวๆนะครับ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นเดินด้ายด้วยสีส้มแต่ Stormtrak เราจะใช้เป็นสีแดงนี่สีแดงแบบนี้ครับแล้วก็มีโลโก้ Stormtrak ตรงนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็น e-shifter นะครับเป็นเกียร์ e-shifter พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction แบบครบๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่หน้าจอตรงนี้ 12 นิ้วนะครับมีเฉพาะใน Stormtrak เลยนะครับเกียร์ e-shifter สำหรับกระบะเกียร์ e-shift เนาะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ ลงหรือยัง การเตือนเข็มขัดทุกอย่างมีหมดนะครับ เบรกมือปิดเรียบร้อยเดินหน้านะครับพุ่งๆนะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง ไบเทอร์โบนะครับอยู่ที่210แรงม้านะครับ500แรงบิด ทุกอย่างมาให้ครบๆหมดเลยนะครับ มีให้เลือก2แบบนะครับขับ2กับขับ4เนาะ
อืม
อันนี้เรากำลังเข้ามาใน โรงรีวิวของเราครับขับนุ่มมากครับโช้คเดิมของ Stormtrak เนี่ยเนียนนะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่เนียนมากๆแล้วก็เกียร์เนี่ย
เนียน
กระทัดรัดมากๆนะครับ พวงมาลัยนี่ไฟฟ้านะครับมือเดียวได้เลย เนี่ยกล้อง360องศาก็มีมาให้นะครับ เปิดไฟให้ดู ได้เห็นหน้าค่าตากันชัดๆ เดี๋ยวนี้ Ford ก็ทำออกมาให้ขับง่ายนะ พวง
ขับสบายใช่ไหม
ใช่ขับง่ายขับสบายนะครับก็ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นิยมกันมากด้วยครับเพราะเป็นรถที่ ขับง่ายเหมือนรถเก๋งแต่ว่าได้ความสมบุกสมบันนะครับลุยได้หรือว่าเอาไป เข้าป่าลุยเขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอเคเราจอดตรงนี้เลยนะครับ ฟึบให้ดูภายในคร่าวๆแล้วลงไปเปิดไฟในโรงรีวิวกันนะครับ ให้ดูตัวรถกันไปก่อนนะตัวรถก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเขาหมุนวนตัว รถให้ดูนะครับ เป็นไงครับ นี่คือตัวรถ Stormtrak นะครับไฟหน้าให้มาเป็นตัว Matrix LED ด้วยนะครับ ไฟหน้า Matrix LED ล้อแม็กเนี่ยให้มาเป็น ขอบ 20 เลยนะครับมี roll bar นะครับมีราวหลังคาที่สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับนี่ ด้านหลังหล่อๆเลยนะครับมีสติกเกอร์มาด้วยนะครับสำหรับ Stormtrak รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบไหนเขาให้อะไรมาบ้างใน Stormtrak นะครับตัวนี้เนาะ นี่คือสีเรียกว่าสีส้มเนาะก็เป็นสีส้มนะครับ จะมีคำว่า Ranger บนฝากระโปรงอะคริลิกมาให้เลยนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นหลังผึ้งแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับอากาศเข้าได้ดี โลโก้คำว่า Ford ก็ให้มาเป็นสีดำมาเลย โลโก้สีดำแบบนี้จะเหมือนตัว Everest ที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ คล้ายๆกันอันนี้จะเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ4จุดเนาะเซ็นเซอร์นะครับมีให้ครบเลยแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์
เออลองเปิดดิอยากเห็นเนาะ
จะ ไฟตัวนี้
ไฟสูง
อยากเห็นใช่ไหมจะติดพร้อมตอนไฟสูงนะครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟสูงเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ นี่แต่เราเปิดไฟสูงเนี่ย
เฮ้ยสวยสวย
มันจะติดมันจะทำงานพร้อมกับไฟสูงเท่านั้นนะครับไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับนี่มีมาให้3ดวงนะครับ2ฝั่ง6ดวงนะครับทำงานคู่กับไฟสูงของตัว Matrix LED นะครับตัวนี้ทำงานคู่กันถ้าไม่เปิดไฟสูงอย่างที่บอกครับไฟตัวนี้ก็จะไม่ติดเหมาะ สำหรับที่จะไปเข้าป่าแล้วเราต้องการแสงไฟเยอะๆนะครับเพื่อไปส่องทางหรืออะไรเงี้ยครับ Stormtrak ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเขา วางเครื่องมาแบบไหนแล้วก็ให้พละกำลังอะไรบ้างครับเปิดฝาโปร่งมาปุ๊บนี่ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะอาจจะมีเสียงเครื่องยนต์เข้าไปนิดนึงนะครับนี่คือตัวเครื่องของ Stormtrak ครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Wildtrak Bi-Turbo นะครับหรือว่า Everest ตัวท็อปสุดนะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ย210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับเป็นเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นะครับนี่พัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดแล้วรถกระบะเดี๋ยวนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า rack ไฟฟ้านะครับเกียร์เป็น 10 speed แบบ e-shifter นะครับการวางตัวเครื่องกรองอากาศอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวดูดอากาศเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับบางคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะหนูมันจะเข้าไหมเราสามารถมีแผ่นเพจปิดได้นะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียม
แต่งของแต่ง
ของแต่งอย่างที่บอกครับแต่งได้ทั้งคันคันนี้ครับไม่ต้องกลัวแต่งได้ยันในตัวนี้นะครับหรือจะไปเปลี่ยนตัว ท่อตัวนี้ครับเป็นเลสเป็น
ท่ออินเตอร์ท่ออินเตอร์
เลสเป็นไทเทเนียมแบบนี้ก็ได้ครับตัวท่ออินเตอร์เนาะเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอยาก เปลี่ยนตรงไหนบอกนิวได้เลยนะครับนี่ฝาโปร่งครับความใส่ใจของ Ford นะครับไม่เคยลืมที่จะใส่กันความร้อนใต้ฝากระโปรงมาให้แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับดีมากๆนะครับทำให้ฝาเราไม่ร้อนใช้ไปนานสีมันก็จะไม่ผุไม่บวมเนาะในระยะเวลา10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อไว้นะครับ Ford เขาใส่ใจมาให้ ปึ๊บนี่เลยนะครับเนี่ยด้านหน้าก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Stormtrak เนาะ มีมาให้ครบๆไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีมาให้ครบแล้วนะครับ ตัวด้านข้างนะครับของคันนี้ก็คือตัวซุ้มล้อเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบ3 นิ้วแบบเรียบให้ดูสปอร์ตดูหรูครับเป็นสีดำดำเงานะครับแล้วก็ตัวแม็กนะครับให้มาเป็นขอบ 20 เลยนะครับเป็นขอบ 20 สีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็มี texture เป็นสีแดงตรงนี้เล็กน้อยนะครับนี่ข้างๆจุบลมนะครับสังเกตดีๆนะครับแม็กขอบ 20 เลยให้ยางมาเนี่ยเป็น 255 55 R20 นะครับเป็นยาง HT นะครับแต่บอกเลยว่าเปลี่ยนกันแน่นอนครับเพราะว่าเราจะไปออฟโรดเราต้องใส่ยาง all terrain หรือว่ายาง mud terrain เข้าไปนะครับ ตัวกระจกนะครับให้ตัวเป็นกระจกสีดำเงานะครับแล้วก็กล้องนะครับตัวนี้ข้างๆนะครับแล้วก็มี blind spot มาให้ด้วยนะครับไม่เคยลืมนะครับพวก รถที่ลุยได้แล้วก็ใช้งานได้ดีก็จะมีความปลอดภัยมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Stormtrak ของเรานี่เองนะครับ ด้านบนครับตัวราวหลังคาตัวนี้นะครับสามารถ เลื่อนได้ด้วยนะครับตัวนี้ สามารถเอามาไขว้กันได้นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ ตัวนี้นะครับปึ๊บ ใช้งานง่ายๆนะครับ ปึ๊บแล้วก็ เปิดตรงนี้ปึ๊บ
นั่นเลย
ปึ๊บนี่ยกตรงนี้ปึ๊บ
เออ
แล้วก็ไปปึ๊บไปพาดก็ฝั่งนู้นแต่เราต้อง ไปกระเถิบไปฝั่งนู้นอีกนะครับเพื่อเราจะไปโยกฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับก็สามารถ
เหมือนสลับฝั่งนะ
ใช่เหมือนสลับฝั่งกันสามารถวางเรือแคนูนี่หลายคนที่ชอบไปทางน้ำเนาะกีฬาทางน้ำเรือแคนูหรือว่าเราจะเอาเต็นท์วางข้างบนอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ
อ่า surfboard surfboard
ใช่ surfboard อะไรพวกนี้เนาะ เหมาะมากๆครับคือเขาทำมาให้เลยเป็นของเล่นอย่างหนึ่งแหละที่ฟอร์ดใส่ใจเอามาให้เลยนะครับ
โอ้แข็งเลย
ใช่แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ
อืม ไม่ลงล็อกเพี้ยน
ไม่ลงล็อกกับพี่
งัดก่อนดิงัดก่อน งัดอีก
ปึ๊บ
เออ เชื่อแข็งแรง
นี่นะครับ แข็งแรงครับไม่ต้องกลัวนะครับ ให้มาเป็นสีดำด้านนะครับสวยแน่นอนเพิ่มความดุดันนะครับ ส่วนตัว roll bar ทางด้านหลังเนี่ยก็มาจากโรงงานเลยนะครับเราใช้งานง่ายมือบีบปุ๊บเลื่อนฟื้ตัวนี้ครับ มาจนสุดตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะหยุดตรงกลางก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะใช้นะครับ นี่ครับล็อกแหละนะ ใช้งานง่ายมากครับเพราะเป็นรางอลูมิเนียมมาให้เลยนะครับตัวนี้เป็นรางเลื่อนแบบอลูมิเนียมมาให้เลย นี่ไงเป็นไง roll bar เลื่อนได้ครับทุกคนนี่เมื่อก่อนก็จะติดอยู่กับตัวรถนะเดี๋ยวนี้เลื่อนได้แล้วนะครับ
ขยับได้
แล้วก็จะมี option เสริมจะใส่ตัว roller lid ก็ได้นะครับตัวปิดกระบะไฟฟ้าตัวนี้ก็ใส่เพิ่มได้มีมาให้จากโรงงานให้ด้วยใช่มีแพ็กเกจสามารถเพิ่มได้เนาะเพิ่มอยู่เท่าไหร่ไป
มีแพ็ค ใช่ 50,000
50,000นะครับก็เราก็จะได้ตัว roller lid เข้ามานะครับ ฝาท้ายก็จะมีมาให้เหมือนเดิมเลยครับตัวนี้ liner เรียบๆแบบนี้นะครับสามารถวางของได้เยอะมากๆแล้วก็ปลั๊กนะครับต่อพ่วงต่างๆนะครับ นี่นะครับมีไฟบอกสถานะว่าใช้งานได้ด้วยนะครับตัวนี้มีที่ปิดอย่างดีนะครับฝาท้ายผ่อนแรงไฟฟ้า ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับไม่ไฟฟ้า
ผ่อนแรง
แบบนี้นะครับฝาท้ายก็จะมีคำว่า Stormtrak นะครับตัวนี้ทางด้านหลังนะครับแล้วก็มีโลโก้ Ford ที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็กล้องหลัง ส่วนตัว ด้านล่างของเขาเนี่ยที่เมื่อก่อนนี้เขาจะปั๊มมาแบบเดียวครับตัวนี้ Ford ก็ใส่เป็นสติกเกอร์เข้ามาให้นะครับเป็นสี
โอ้ดีนะ
บอลสีเงินแบบนี้ครับสะท้อนแสงนะ
เอาเหรอ
ใช่สะท้อนแสงตอนคืนนะครับตัวนี้ ไฟท้ายก็จะเป็นตัวไฟท้ายตัวท็อปไปเลยนะครับเป็นตัว นี่แบบนี้นะครับเป็น LED full set แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ครบชุดนะครับกันชนดำเงานะครับใส่เซ็นเซอร์ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ6จุดนะเซ็นเซอร์ตัวนี้มี6จุดมีตรงนี้ข้าง2จุดนะครับ แล้วก็ตรงกลางอีก1จุดนะนี่ด้านข้างมี2จุดนะครับ ความปลอดภัยแน่นๆ 100% นะครับตัวล้อหลังกับล้อหน้าสเปคเดียวกันนะครับเป็นขอบ20เหมือนกันนะครับตัวโช้คนะครับอยู่นอกแชสซีครับเป็น monotube เรียบร้อยแล้วนะไงครับ ใครอยากเปลี่ยนอยากตกแต่งบอกได้เลยจัดให้นะครับคันนี้เป็นรถ test drive นะสามารถเข้ามา test drive กันได้แล้วนะครับนี่ดู ด้านหลัง เบาะสีดำนะครับแล้วก็มีเดอะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ สวยมากๆครับดูหรูหรามีแอร์หลังมีปลั๊กไฟด้านหลังให้พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ตัว กระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นรถที่มีไฟส่องสว่างตรงนี้ มากๆเลยครับสังเกตครับนี่ตอนเราเปิดประตูนะครับจะมีไฟตรงนี้ออกมา สมมติว่าเราจะเดินขึ้นรถเนี่ยเดี๋ยวเกิดมีน้ำหรือมีอะไรอยู่เราก็มองเห็นนะครับเพียงแค่เปิดประตูปุ๊บมันก็จะขึ้นแล้วครับเนี่ย สวยนะครับ ออปชั่นครบนะครับ เดี๋ยวให้วนดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ว่าคันนี้เนี่ย เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ จากโรงงานที่แบบว่ายังไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่า เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ test drive นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรถลูกค้าเนาะที่สีดำนะครับที่ทำการตกแต่งนะครับ สวยแน่นอนสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆด้านหลังนะครับ ตัวขับ2เนี่ย ตัวขับ2นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,264,000 บาทนะครับ ส่วนตัวขับ4เนี่ยจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ นี่ก็ถ้า ใครอยากไปท็อปสุดก็ 1,399,000 บาทครับรับรองว่าออปชั่นเต็มๆแบบนี้เลย แต่ว่ามีโหมดขับ 4 เข้ามาให้ใช้งานนะครับ มีโหมดขับ 4 นะครับ 4H นะครับ แล้วก็ 4 Slow นะครับ แล้วก็มีพวก diff ลง diff lock เข้ามาให้ใช้งานสำหรับสายออฟโรดนะครับ ตัวนี้ Stormtrak นะครับ เปิดให้เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ มีตอนนี้ทางโชว์รูมเนี่ยมีให้ test drive แล้วก็มีรถที่พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ บอกเลยว่ารีบๆจองเข้ามารีบๆเข้าคิวเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้รถมาไม่เยอะมากแล้วก็ run ตามคิวนะครับ จะไม่มีการข้ามคิวนะครับ เพื่อความเป็นธรรมแก่ลูกค้าของทุกๆคนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรเข้ามาเลยที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับ นิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เพจนิวแต่งเอ้ยเพจนิวฟอร์ดนั่นเองนะครับจะเอาไปใช้ชื่อเพจเก่า เพจนิวฟอร์ดนะครับอย่าลืมทักเข้ามาโทรเข้ามาครับ มีโปรโมชั่นรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ของแต่งเนี่ยมากมายนะครับทักเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ